ร้อยมุกพันห้า
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขี้ ขี้แต่งแต่งเป็นบอลหรือขี้จะไปขายผัก
สไตล์พี่ป๊อตเลยนะครับอันนี้
ดูป๊อตดูป๊อตเสื้อผ้าเขาเอาป๊อตพี่ป๊อตยืนพี่ป๊อต
อันนั้นลาลาคอสเหรอครับ
อ่าลาคอสเขาจระเข้
อันนี้ลาขึ้น
อะไร อะไรอะไร
มีความสุขมีความสุขพี่
อะไร
ร้องเลยร้องเลยร้องเลยอ่า
ร้องเลยใช่ไหม
ร้องเลยร้องเลยร้อง
นี่นี่คนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งก็ปิด
ยืน อะไร
ก็ก็คุยไปเถอะผมซ้อมผมวอร์มผมอยู่
มันเป็นอะไรของมัน
ผมวอร์มผม
วอร์มวอร์มคนนักกีฬาคุณนักกีฬาต้องวอร์ม
นั่นแหละ
ร้องเพลงป๊อตต้องวอร์มไอ้น้องอย่าเต้นเยอะ
ทำไมครับ
เดี๋ยวตาสว่าง น้องผมนี่ก๊อปมาทุก step นะครับ ถามป๊อตดูเมื่อกี้ป๊อตยังตกใจไอ้ย่าเหมือน ช่วงลงไปชักดิ้นชักงอตีนังกะสไลด์ลงมาไม่ดูไอ้เตี้ยไอ้เตี้ย โอ้ยชอบคีเราชอบ
ครับ
ชอบคี แค่กิ๊กกิ๊กถามคีจริง
ว่า
คีโดนอะไรมาวะวะ เคยรถล้มหรืออะไรเงี้ย
ฟิลฟิลพี่ป๊อปเข้าสิงผมเลย
โอ้โหเราชอบตรงตรงเหมือนหนอนนะเหมือนหนอน ทำยากมากคี
ถ้าพี่กิ๊กได้ยินเมื่อกี้นี้ผมร้องผมผมมีเสียงเลยนะ
ร้องร้องร้องอะไรวะร้องอะไรวะ ถามจริงคุณป๊อตตกใจไหมอันนี้
ชอบมากครับ
ชอบมากใช่ไหมอ่า
ชอบมาก ชอบท่าเดียวพี่กิ๊กเนี่ยฮะ
ไอ้ไอ้ท่านี่นะ
คู่นี้หนูประทับใจลีลามาก
อ่า
เหมือนไปกินยาถ่ายพยาธิกันมานะคะ
นี่กันหน้าดูเลยไม่มีใครยอมใคร
ดีดดิ้นกันดีจังเลย
ตอนเดินออกมาคุณแฮมเหมือนมาก แต่พอคุณร้องเนี่ยนะคะ
ขี้ เขาจะขี้คอควาย
คุณคีร้องเสียงเหมือนกว่า แล้วตอนที่ร้องนะคะหอมสังเกตหน้าพี่ป๊อตพี่ป๊อตมองแบบ เป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอวะ
พี่ป๊อปเวลาเขาอยู่บนเวทีคอนเสิร์ตเขาอย่างนี้ไหม
บังคับไม่ได้ มีอย่างนี้ครับครับผมผมแต่งงี้ออกคอนเสิร์ตเวลาเล่นสไตล์พี่ป๊อด
อย่างนี้เลยไหม
โมเดิร์นด็อก
อ๋อ
คนดูนี่มองครับโอ้โหเหมือนมาก
เออเพราะว่าเราโดดอะไรเงี้ยโอ้โหคนชอบดิ
ไม่ใช่เหมือนป๊อตครับ
เหมือนอะไร
เหมือน Angry Bird บอก
เฮ้ย
ก็
ท่านผู้ชมครับผมอยากจะบอกนะ เมื่อสักครู่นี้นะเหมือนดูคอนเสิร์ตในสถานสวภา เหมือนอยู่ที่บ่องูบ่องูเหลือมงูเหลือมที่ถึงฤดูผสมพันธุ์กำลังจะเลื้อย สักพักตัวผู้สักพักเป็นตัวเมียเลื้อยกันไปเลื้อยกันมา
อารมณ์ผมได้งั้นเลยครับ
เอาหูได้ลมมาก
ไม่
และช่วงและช่วงที่คุณกลายร่างจากงูเหลือมกลายเป็นกิ้งก่า ไป
ดีมาก
ป๊อดถึงก็ลุกขึ้นมาไฮยา
ผมพยายามจะไล่ทับ
พยายามจะไล่ทำพยายามจะไล่ทำแล้วแต่ไอ้ตัวนี้หนี
ฮะ
ป๊อดเคยทำแบบนี้ไหมถามจริง
ผมได้
อย่าบอกว่าเคยนะ
ผมได้รับแรงบันดาลใจจากเขา
นี่ ครั้งหน้าผมอยากจะบอกครั้งหน้าป๊อด
ใครตามคอนเสิร์ตป๊อดครั้งต่อไป
โมเดิร์นด็อกโมเดิร์นด็อกขึ้นเวทีจะมีท่าหมาโดนรถทับแน่ๆ
สรุปว่าผมเป็นคนคิดท่าเหรอครับ
ใช่ใช่เขาจะเอา
เอาเลยครับ
หลังจากนี้คอนเสิร์ตผมจะเปลี่ยนไปเพราะคุณ
เขาจะเอาคุณไปอยู่โมเดิร์นด็อกด้วย
อ๋อครับผม
ผมจะผมจะศึกษาจากคุณนะฮะ
อ่านี่
ได้ครับ
เฮ้ยต่อไปนี้เขาจะเรียกคุณว่าอาจารย์
เนี่ยฮะเนี่ย
ไอ้ไอ้
เฮ้ยมีเดินสองขาได้ด้วยไอ้ที่กลางกลางผัง
ฮะ เอาเอาไอ้กลางไอ้กลางแผงคอปุ๊บจากเลื้อยแล้วปุ๊บเวลามันตกใจมันจะลุกขึ้นวิ่ง
กลางกลางคอ กลาง กลางแผงคอ
ร้อยมุกพันห้า